สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมัมหมีเจอผี วันนี้มัมหมีจะเล่าเรื่อง เรื่องหลอนที่หออภิบาลทารกแรกเกิด จะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามฟังกันเลยค่ะ ย้อนไปเมื่อเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มัมหมีท้องได้ เก้า เดือน และจะครบกำหนดคลอดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม แต่แล้วกลางดึกของวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ช่วงเวลาประมาณตีสอง มัมหมีรู้สึกตัวตื่นเพื่อจะลุกไปเข้าห้องน้ำ เนื่องจากคนท้องจะเข้าห้องน้ำบ่อยมากเป็นพิเศษ มัมหมีจึงปูเบาะนอนที่ชั้นล่างของบ้าน โซนห้องรับแขกติดกับห้องน้ำ เพื่อจะได้เข้าห้องน้ำได้สะดวกที่สุด และไม่ต้องขึ้นลงบันไดให้เสี่ยงอันตราย ขณะนั้นสามีเพิ่งกลับจากเลิกงานกะดึกถึงบ้านพอดี เมื่อยันตัวลุกขึ้นยืน มัมหมีได้ยินเสียงดังโพระเบาๆ แล้วน้ำคร่ำใสๆก็ไหลออกมา แสดงว่าเด็กใกล้จะคลอดแล้ว สามีก็รีบขับรถพาไปส่งที่โรงพยาบาลรัฐใกล้บ้านที่ฝากครรภ์ไว้ เนื่องจากเราไม่ได้ฝากพิเศษ จึงต้องนอนโรงพยาบาลรอจนถึงเช้าเข้าวันที่ สิบห้า จึงจะได้พบหมอ แต่คืนนั้นทั้งคืน ก็มีคุณพยาบาลคอยสังเกตอาการและเช็คปากมดลูกอยู่เป็นระยะ มัมหมีนอนรอตั้งแต่ตีสามถึงหกโมงเช้า ก็ไม่มีอาการปวดท้องจะคลอดเลย แต่น้ำคร่ำไหลไม่หยุด พยาบาลแจ้งว่าปากมดลูกไม่เปิด แปดโมงเช้าคุณหมอเข้าเวรจะแจ้งคุณหมอทันที มัมหมีรับทราบ และในใจก็ได้แต่ภาวนากับพระบรมรูปของสมเด็จพ่อรอห้าที่ติดอยู่ที่ผนังด้านหลังเคาน์เตอร์พยาบาลว่า ขอให้ลูกในท้องของมัมหมีปลอดภัยด้วยเถิด แม้มัมหมีจะต้องตาย ก็ขอให้ลูกรอดและได้มีชีวิตที่ดีต่อไป ระหว่างที่นับเวลารอคุณหมอเวรมาตรวจ บรรดาแม่ๆทั้งหลายก็ร้องกันระงมด้วยความเจ็บปวด และทยอยกันเข้าห้องคลอดไป ถึงตอนนี้มัมหมีรู้สึกอิจฉาพวกเขาเหล่านั้นมากที่เจ็บท้องคลอดได้ตามธรรมชาติ เมื่อถึงเวลาเก้าโมงเช้า คุณหมอมาแล้ว และมีน้องผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งมัมหมีได้ยินจากคุณพยาบาลว่าเป็นคนไข้ของคุณหมอที่ฝากครรภ์พิเศษ และครบกำหนดผ่าคลอดวันนี้ ทันทีที่คุณหมอรับบรีฟจากคุณพยาบาล ก็เดินมาที่เตียงของมัมหมีเลย แล้วพูดกับมัมหมีว่า หนู เดี๋ยวหมอจะลัดคิวผ่าคลอดให้นะ เคสของหนูปากมดลูกไม่เปิด กระดูกเชิงกรานเล็ก และน้ำคร่ำไหลออกไปมากแล้ว ถ้าน้ำคร่ำแห้งลงกว่านี้ เด็กในครรภ์อาจเสียชีวิตได้ แต่ไม่เป็นไรนะ หมอจะผ่าตัดให้เลย ไม่เจ็บนะ ไม่เจ็บ จากนั้นคุณหมอก็เดินเข้าไปเตรียมตัวในห้องผ่าคลอด คุณพยาบาลซึ่งน่าจะรู้ดีว่ามัมหมีกังวลมากเพราะเป็นท้องแรก จึงหันมาพูดปลอบใจว่า คุณหมอเป็นอาจารย์หมอเลยนะคะ ท่านผ่าคลอดเก่งมาก ไม่ต้องกลัวนะคะ หลังออกจากห้องคลอดและฟื้นจากอาการเมายาสลบแล้ว มัมหมีก็ได้ทราบว่าลูกสาวของมัมหมีคลอดออกมาตัวเล็กมาก น้ำหนักแค่ สองพันสี่ร้อย กรัม และมีภาวะตัวเหลือง จึงต้องเข้าตู้อบอยู่ที่หอพยาบาลทารกแรกเกิด วันที่สองหลังจากการผ่าคลอด คุณพยาบาลจึงสั่งให้มัมหมีลุกเดิน เพื่อให้ร่างกายฟื้นตัวได้เร็ว และให้ไปปั๊มนมฝากให้ลูกที่หอพยาบาลทารกแรกเกิด และดูลูกจากด้านนอกห้องกระจกได้ จนเข้าสู่วันที่สามหลังผ่าคลอด คุณพยาบาลมาสอบถามสามีมัมหมีว่าจะย้ายออกจากห้องพิเศษเลยไหม เนื่องจากมีคนจองต่อ มัมหมีถามคุณพยาบาลว่าแล้วลูกของมัมหมีจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่ คำตอบที่ได้คือจนกว่าคุณหมอจะประเมินว่าเด็กแข็งแรงปลอดภัยดีแล้ว คุณพยาบาลจึงแนะนำให้มัมหมีทำเรื่องย้ายไปพักต่อที่หออภิบาลทารกแรกเกิด ที่นั่นมีเตียงให้คุณแม่พักฟื้น ที่เฝ้าระวังอาการลูกอยู่เช่นเดียวกัน โดยต้องนอนรวม มัมหมีตอบตกลง จึงทำการย้ายไปพักฟื้นต่อที่หออภิบาลทารกแรกเกิด ช่วงสัปดาห์แรก มัมหมี่ร่างกายอ่อนเพลียมาก แต่ก็พยายามปั๊มนมเพื่อสต๊อกใส่ตู้เย็นให้คุณพยาบาลนำไปป้อนลูก มีวันหนึ่งหลังจากปั๊มนมในห้องปั๊มนมเสร็จ มัมหมี่เห็นว่าไม่มีคนเข้ามาในช่วงเวลานั้นจึงเอนตัวลงนอนที่เตียง ตาเหลือบไปเห็นป้ายแจ้งเตือนที่ติดที่ประตูด้านในห้องว่ากรุณาระวังทรัพย์สินส่วนตัวและล็อกห้องทุกครั้งเมื่อไม่ใช้งาน เพราะเจ้าหน้าที่จะให้กุญแจเปิดห้องได้เฉพาะแม่ที่ติดต่อขอเข้ามาปั๊มนมเท่านั้น มัมหมี่จึงลุกไปกดล็อกลูกบิดประตู เพราะคิดว่าถ้ามีคนจะเข้ามาปั๊มนม เขาต้องมีกุญแจไขเปิดเข้ามาเองได้อยู่แล้ว จากนั้นก็กลับมาเอนตัวนอนแล้วผล็อยหลับไป หลับไปนานเท่าไหร่ไม่ทราบ มัมหมีรู้สึกตัวอีกครั้ง เหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น เห็นตัวเองลุกขึ้นมามองนาฬิกาตั้งโต๊ะที่หัวเตียง เป็นเวลาสี่โมงห้าสิบเกือบห้าโมงเย็น จึงเอี้ยวตัวเพื่อจัดแจงเก็บอุปกรณ์ปั๊มนมเพื่อจะออกจากห้อง ทันใดนั้นมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเปิดประตูพรวดพราดเข้ามาในห้อง เด็กคนนี้อายุราวๆ เก้าถึงสิบ ขวบไม่เกิน ผมดำสลวยถึงกลางหลัง ใส่ที่คาดผมไว้อย่างเรียบร้อย น้องเขาใส่เสื้อคาร์ดิแกนกันหนาวสีชมพู กับกางเกงยีนขายาวสีเข้ม สวมรองเท้าผ้าใบสีขาว เมื่อมองใบหน้าก็สะสวยมากทีเดียว ดูสะอาดสะอ้าน เหมือนลูกคนพอมีอันจะกินค่ะ มัมหมีคิดว่าน้องเขาคงเป็นลูกสาวของบุคลากรทางการแพทย์ที่มาเที่ยวที่ทำงานกับผู้ปกครองค่ะ เพราะดูจะคุ้นเคยกับสถานที่ทีเดียว ถึงกล้าเปิดประตูเข้ามาคนเดียวแบบนี้ เด็กผู้หญิงคนนี้มองมัมหมีเหมือนตกใจที่มีคนอยู่ จึงก้มหน้าอายๆ มัมหมีจึงทักทายว่า น่ารักจังเลยลูกมาทำอะไรคะ เด็กคนนั้นไม่ตอบ แต่กึ่งเดินกึ่งวิ่งมาที่ลิ้นชักเก็บของติดกับเตียงนอนของมัมหมี และหยิบของบางอย่างแล้ววิ่งออกจากห้องไป แล้วมัมหมีก็นึกได้ว่าตนเองล็อกห้องก่อนนอนแล้วนี่นา เด็กคนนั้นจะเปิดเข้ามาได้ยังไง ไม่เห็นถือกุญแจเข้ามาด้วย คิดได้ดังนั้นก็รู้สึกตัวตื่นจากภวังค์และลุกขึ้นไปเช็คลูกบิดประตูทันที ประตูล็อกอยู่นี่นา เอาแล้วสิเรา เจออีกแล้วเหรอ มัมหมีคิดได้ดังนั้นก็รีบเก็บของและออกจากห้องไป โดยไม่ลืมล็อกห้องและเอากุญแจไปคืนคุณเจ้าหน้าที่ แล้วเก็บความสงสัยเรื่องเด็กผู้หญิงคนนั้นไว้ในใจ สัปดาห์ที่สองของการเฝ้าลูกที่หออภิบาลทารกแรกเกิด ลูกสาวของมัมหมีได้ออกจากตู้อบแล้ว ร่างกายแข็งแรงขึ้นมาก จากการได้ดื่มนมแม่ คุณพยาบาลจึงย้ายพวกเราไปที่ห้องเดี่ยว ที่อยู่ในหอนั้นเอง เป็นห้องที่มีเตียงสองเตียง มัมหมีและลูกได้นอนเตียงติดหน้าต่าง ส่วนอีกเตียงติดกันนั้นว่างอยู่ และมีห้องน้ำส่วนตัว ข้างเตียงทั้งสองมีถังออกซิเจนพร้อมใช้งาน มัมหมีรู้สึกเหมือนเป็นห้องเฝ้าระวังผู้ป่วยวิกฤตอย่างไรไม่ทราบ จึงแอบถามพี่พยาบาลที่มาวัดชีพจรลูกสาวว่า พี่คะ ทำไมหนูได้มานอนห้องนี้ พี่พยาบาลบอกว่าเพราะมัมหมีเป็นคุณแม่มือใหม่ และลูกสาวมัมหมีก็เหมือนเป็นโคลิกค่ะ ร้องไห้เกือบทั้งคืน กลัวจะรบกวนแม่ๆท่านอื่นในวอร์ด จึงต้องแยกมัมหมีกับลูกมานอนห้องนี้ แต่ไม่มีอะไรนะคะ ประตูห้องจะเปิดไว้ตลอด มีอะไรก็กดออดเรียกพี่พยาบาลได้เลย มัมหมีรับทราบ คืนนั้นเรื่องหลอนก็เกิดขึ้นกับมัมหมีอีกครั้ง มัมหมีนอนไม่ค่อยหลับเพราะลูกร้องทั้งคืน ต้องคอยตื่นมาป้อนนมและอุ้มให้หลับอยู่บ่อยๆ คืนนั้นอากาศหนาวมากทีเดียว ปีนั้นมัมหมีจำได้ว่าเป็นปีที่กรุงเทพหนาวยาวนานที่สุดในรอบสิบกว่าปีก็ว่าได้ ด้านนอกลมพัดแรงมาก เจ้านกพิราบก็มาอาศัยเกาะนอนหลบลมหนาวอยู่นอกหน้าต่าง ร้องเสียงดังกรูกรูอยู่เป็นระยะ ดูนาฬิกาข้อมือตอนนั้นเป็นเวลาเกือบตีสามแล้ว เมื่อลูกหลับแล้ว มัมหมีจึงวางลูกลงในกระบะทารก แล้วงีบหลับต่อเพื่อเอาแรง และพอหลับไปสักพักก็มีอาการเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นอีก คราวนี้เห็นเป็นเงาดำของผู้ชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ตรงข้างเตียงตรงหัวนอนของมัมหมี เขายืนอยู่อย่างนั้นไม่ขยับเขยื้อนเป็นเวลานานหลายนาทีทีเดียว จนมัมหมีรู้สึกกลัว จึงอธิษฐานในใจว่า หนูไม่รู้ว่าท่านเป็นใคร ถ้าหนูมาแย่งที่นอนท่านก็ขออภัยด้วยค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจ ลูกหนูคลอดมาไม่แข็งแรง จึงต้องมานอนเฝ้าลูกที่นี่ หนูขออาศัยนอนที่เตียงนี้ จนกว่าจะได้พาลูกกลับบ้านนะคะ แล้วเงานั้นก็หายไป และมัมหมี่ก็ผล็อยหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย หลังจากวันนั้นมัมหมีก็ไม่ได้เจอผีเด็กผู้หญิงคนนั้น และผีผู้ชายคนนั้นอีก จนกระทั่งเข้าสัปดาห์ที่สาม คือเข้าสู่ปีใหม่ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คุณหมอก็อนุญาตให้มัมหมีและลูกกลับบ้านได้ มีใครเคยเจอเหตุการณ์แบบเดียวกันกับมัมหมีไหม หรือเคยได้ยินได้ฟังเรื่องเล่าในโรงพยาบาลมาแบบไหนกันบ้างคะ มัมหมีเชื่อว่ามีเรื่องเล่าหลอนๆในโรงพยาบาลอีกเยอะเลยค่ะ มาคอมเมนต์กันได้นะคะ สุดท้ายนี้หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความบันเทิงและข้อคิดดีๆบางอย่างจากการฟังเรื่องนี้นะคะ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมัมหมีเจอผีด้วยนะคะ แล้วมัมหมีจะมาเล่าเรื่องผีจากประสบการณ์จริงของมัมหมีให้ฟังอีกเยอะๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ